But if you ever fall down straight to the bottom and you can't get back where you started, any place, any time, you gotta know for you I'll fight.
ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน MR ZetTer Gamer นั่นก็คือ Mr. Gamer นั่นเอง โอเค เราจะมาโปรโมท channel ให้กับชื่อว่าอะไรวะออมเกมเมอร์ใช่ไหม <laughs> อ่านผิดก็ขออภัยนะครับเขาก็จะทำเกี่ยวกับเกมของ Minecraft นะครับจะมีหลายหลายอย่างเลย มีฉลอง 20 sub มี intro ให้ด้วยนะครับ มีทำ intro ใหม่อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็อย่าลืมไปอ่ะมีเกมอื่นๆอีกมากมายด้วย ก็อย่าลืมไปกดไลค์และกด Subscribe ให้เขาด้วยนะครับ และก็เปิดแจ้งการแจ้งเตือนเพื่อดูคลิปใหม่ๆจากเขาด้วยนะครับอ่ะคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ เดี๋ยวให้ดูรายในหน้าหลักของผมเฮ้ย77 ล้านอ๋อผมเองอ๋อไม่ใช่ละ ดูสิครับ หน้าหลักของผม มันไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยสักจริง ๆ เลย โอเคนั้นเรามาจัดให้ดูเลย โอ้โหโอเค เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และเป็นกำลังใจในการทำ channel ต่อๆไป ขอบคุณครับ